เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะครับโดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาวันนี้เนี่ยนะครับ พบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกสามสิบสองรายนะครับทำให้ยอดสะสม ของไทยเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่รายแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ ครับกระทรวงสาธารณสุขได้แถลงว่าพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นอีกสามสิบสองรายยอดสะสมพุ่งทะลุหนึ่งร้อยสิบสี่รายแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยขอความร่วมมือไม่ให้ประชาชนจัดงานอะไรก็ตามที่มีคนเกินหนึ่งร้อยคนในช่วงนี้แม้ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชก็ตามนะครับโดยเมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดเผยถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ล่าสุดนะครับ พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นอีกสามสิบสองรายแยกเป็นจากสนามมวยเก้ารายในผับสามรายที่สนามบินสุวรรณภูมิสามราย เดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศเจ็ดรายนะครับและเป็นชาวต่างชาติสองรายกลุ่มข้าราชการที่ไปดูงานที่ประเทศสเปนหนึ่งรายเป็นเจ้าของร้านสองรายนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยยังรอผลยืนยันอีกห้าสิบเอ็ดราย ซึ่งรวมแล้วเนี่ยพบผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนารวมหนึ่งร้อยสิบสี่รายนะครับโดยรักษาหายกลับบ้านแล้วสามสิบเจ็ดรายนอนอยู่ในโรงพยาบาลรักษาตัวเจ็ดสิบแปดรายและเสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ ทั้งนี้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวถึงข้าราชการที่ดูงานในประเทศสเปนเนี่ยติดมาด้วยเนี่ยนะครับกระทรวงสาธารณสุขขอให้หลีกเลี่ยงสำหรับข้าราชการที่จะไปดูงานต่างประเทศนะครับจะต้องมีการแจ้งเป็นมาตรการเน้นทำความสะอาดในร้านอาหารสถานที่ชุมชนนะครับเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับสิบห้ามีนาคมมีผู้เดินทางจากอิตาลีแปดสิบสามคนมาลงที่สนามบินอู่ตะเภาและพบหกคนมีน้ำมูกไม่มีไข้นะครับได้นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดณวันที่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอีกสามสิบสองรายโดยมีผู้ป่วยสะสมในประเทศไทยทั้งสิ้นเนี่ยนะครับทะลุไปเกินหนึ่งร้อยรายแล้วนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่รายนะครับครับในเรื่องของสถานการณ์การติดเชื้อไวรัสโคโรนาในประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับทราบข้อมูลข่าวสารได้ทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับซึ่งในคลิปต่อๆไปนะครับเราจะได้นำมาพูดคุยให้ทราบกันอย่างทันท่วงทีในทุกๆวันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรสำหรับท่านที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารกับเราในคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ